AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่
ศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่
ทีมชาติสโลวาเกียเจอกับทีมชาติยูเครนเวลา ยี่สิบ นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน ยี่สิบ นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติสโลวาเกีย ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ สิบ เกม เสมอ ห้า เกม แพ้ ห้า เกม ยิงประตูได้ สามสิบสอง ประตู เสียประตู สิบแปด ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติยูเครนเล่น ยี่สิบ นัดหลังสุด ชนะ เก้า เกม เสมอ หก เกม แพ้ สาม เกม ยิงประตูได้ สามสิบสอง ประตู เสียประตู ยี่สิบสาม ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทีมชาติสโลวาเกีย ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ หก ประตู เสียประตู สี่ ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติยูเครน ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ สี่ ประตู เสียประตู หก ประตู ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทีมชาติสโลวาเกีย ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงประตูไปได้ สิบ ประตู เสียประตู สาม ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติยูเครน ผลงาน ห้า นัดหลังสุด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิงประตูไปได้ เจ็ด ประตู เสียประตู เจ็ด ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติสโลวาเกีย จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติยูเครน จบเกมสกอร์สูงกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จบเกมสกอร์ต่ำกว่า สองจุดห้า ประตูอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ประตู คาดการ สิบเอ็ด ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมชาติสโลวาเกีย จะมาในแผน สี่ สาม สาม มาต่อกันที่ทางด้านของทีมชาติยูเครน จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เอ ไอ คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ จะจบที่ทีมชาติสโลวาเกียจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า สองจุดห้า ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ สาม ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้ จะอยู่ที่ทีมชาติสโลวาเกียจะชนะทีมชาติยูเครนด้วยผลสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ